Hot Sport สวัสดีครับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายน 2565 ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดบอลคู่นี้จะเตะกันที่สนามกีฬาสแตมฟอร์ดบริดจ์เวลา 20 นาฬิกาตรงเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสภาพความพร้อมของเชลซีทัพสิงโตน้ำเงินครามเวลานี้รั้งอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษทว่าอันดับที่ 4 ไล่ทำแต้มที่ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้ว ส่วนฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมายังถือว่าไม่ค่อยแน่นอน ลงเตะ 5 เกมหลังสุดในทุกรายการชนะ 3 แพ้ 2 เกมล่าสุดเพิ่งพ่ายคาลังตัวเองนะครับให้กับอาร์เซนอลด้วยสกอร์ 2-4 ภาพความพร้อมของทีมก่อนลงสนามในแมตช์นี้นะครับเจอปัญหาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เมื่อจะไม่มีอันโตนิโอ ลูดิเกอร์ มาริโอ โควาซิช คอลัม ฮัสซันโอดอยที่ยังบาดเจ็บทั้งหมดนะครับรวมทั้งเบนชิเวลที่เดี้ยงยาวไปก่อนหน้านี้นานแล้วคาดว่าโทมัสทูเคิลกุนซือของทีมจะจัดทัพด้วยการส่งคายฮาแวร์ตกับติโมแวร์เนอร์ยืนเป็นคู่หน้าเป้านะครับส่วนแดนกลางจะมีเมสันเมาท์โจจินโยและเอ็นโกโลกองเต้นะครับคอยทำเกม ขณะที่แนวรับใช้เทรเวลชโลบาจะได้ยืนคู่เซนเตอร์กับติอาโกซินวาสภาพความพร้อมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดพลพรรคขุนค้อนทีมอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ยังมีโอกาสติดท็อปโฟร์ได้แต่โอกาสนั้นก็น้อยอย่างมาก ทีมน่าจะหันไปทุ่มเทให้กับบอลถ้วยยุโรปมากกว่าส่วนฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมาก็ยังถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่ลงเตะ 5 เกมหลังสุดในทุกรายการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดลังเจ้ากับเบอร์ลี่ด้วยสกอร์ 1-1 สภาพทีมก่อนลงฟาดแข้งในแมตช์นี้นะครับมีปัญหาแผงหลังเมื่อ 3 ตัวหลักอย่างอันเจโล ออกบอนนา เคิร์ซูมาและล่าสุดก็เป็นอิซาดิยอฟที่พาเลทกันบาดเจ็บชวดลงสนามอย่างแน่นอนทำให้ต้องปรับตำแหน่งกันอย่างวุ่นวายเกมนี้เดวิดมอยกุนซือของทีมน่าจะถอยดิคาไลส์ลงมายืนคู่เซนเตอร์กับเคกโดซันส่วนเกมแดนกลางจะส่งมานูเอลลานซินี่ลงมายืนคู่กับโทมัสซูเชกขณะที่แนวรุกยังเป็นจาร์ลอดโบเวนปาโบฟอร์นันรวมทั้งมิคาเอลอันโตนิโอเช่นเคยส่วนผลงาน 3 นัดล่าสุดของทั้งคู่ที่เคยพบกันนะครับบนเวทีพรีเมียร์ลีกวันที่ 22 เดือนธันวาคมปี 2020 เชลซีชนะเวสต์แฮมด้วยสกอร์ 3-0 นัดที่ 2 25 เมษายนปี 2021 เวสต์แฮมพ่ายเชลซีด้วยสกอร์ 0-1 และนัดที่ 3 วันที่ 4 ธันวาคมปี 2021 เวสต์แฮมชนะเชลซีด้วยสกอร์ 3-2 ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นัดนี้เจ้าถิ่นต้องกลับมาเน้นในลีกอีกครั้งหลังตกรอบแชมเปี้ยนลีกและผ่านเข้ารอบชิง FA คัพไปได้แล้วรวมทั้งอันดับคะแนนเวลานี้โดนทีมที่ตามทำแต้มไล่จี้เข้ามาแล้วนะครับส่วนทีมเยือนแม้จะมีลุ้นท็อปโฟร์แต่โอกาสก็ยากมากๆคงหันไปเน้นในบอลถ้วยยุโรปมากกว่าเนื่องจากทีมผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปเป็นที่เรียบร้อยเปรียบเทียบศักยภาพทีมโดยรวมตัวนักเตะและฟอร์มการเล่นแล้วยังมองว่าเชลซีเหนือกว่าเกมนี้ได้เล่นในบ้านนะครับยิ่งได้เปรียบแถมฝั่งเวสต์แฮมนะครับมีปัญหาขาดเซนเตอร์ตัวหลักแทบยกแผงเลยทีเดียวทำให้แนวรับอ่อนลงไปนะครับมาเจอกับแนวรุกสิงโตน้ำเงินครามที่ยังอันตรายอยู่ดูแล้วน่าจะต้านไม่ไหว ยังเชื่อว่าเจ้าถิ่นน่าจะทุบเอาชนะได้ในท้ายที่สุดและเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จนะครับและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้ขอฟันธงให้เจ้าบ้านเชลซีนะครับเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสกอร์2-0 ฟันธงครับผมและเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นต่างจากแอดยังไงบ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot_Sport ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ